ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้อุสตาซเจกูเอ่อได้มาอยู่กับบังยิ้มเชียมเอใช่ไหม
จะใช่ใช่ครับบาง
บัง
บางเอเชิญยิ้มอ่าบาง
<laughs>
มุกไปมุกไป
ทะเลดอง
อ่า
แปลด้วย
มี
มีทะเลดอง
อ่ามีทะเลดอน
มีแซลมอนดอง
อ่าแซลมอนดอนก็มี
เดี๋ยวใจเย็นๆแซลมอนดอง
อ่า แซลมอนดอน
ไม่ใช่ไปไอดอนไม่ใช่
เออ
แซลมอนดอง
อ่าแซลมอนดอน
เออใกล้ๆแล้วมีกุ้งดอง
อ่ามีกุ้นดอน
เออ ไม่ใช่กุ้งกุ้งกุ้ง
เออใช่กุ้นดอนนะ
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมดกุ้น
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
มึนหุ่นกุ้นมึนตนมึนตุ้น ครับ
ช่วยแนะนำสินค้า
ดีใจอ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้อุสตาเจกูเนี่ยเคยเคยกินแซลมอนไหม
อ่ะเคยแซลมอนที่ที่ว่ามาจากประเทศนอร์เวย์ใช่ไหม
เคย อันนี้นี่นี่รู้จริงรู้จริงรู้จริงอ่าจัดจัดแซลมอนมาให้อุสตาหน่อยแซลมอนแซลมอนอันนี้เนี่ยนะ
อ่าสิ เออ
นี่นี่นี่กินดองลงไปในน้ำซีอิ๊วเกาหลีหวานหวานนะอ่าเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมทำให้ดูไม่หักหลังไม่หักหลังไม่หักหลัง
เห็นเห็นโดนหลายคนแล้ว
เอ้ยดูด้วยเหรอ
โอ้จบแล้วโดนแล้ว
ไม่มีไม่มี ไม่โดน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 
จีบนะ
ฉีดไม่ใช่ทีบชีบ
อ่าจีบ
อ้าว อ่าจุ๋มจุ๋มน้ำจิ้มอืมอืมจุ๋มเยอะๆอ่าใส่วันนี้
จุ่มน้ำจิ้ม
อ้าวห่อเข้าไป
ปุ๊บเตียว ผ่านไหม
อืม
อ่า
ว่าไง
อธิบายรสชาติเหมือนปลาแซลมอนก็มันเป็นปลาแซลมอนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีกินที่แบบ advance ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะ
อ่าวิธีกิน
อันนี้นะ คีบกระเทียมมาคีบพริกมาด้วยนะวางลงไปแบบนี้นะ เต็มคำเลยแล้วก็คีบไปในคำเดียวเลยแบบนี้พริกด้วยพริกด้วยอ่าแบบนี้นะ จุ่มลงไปนี่นะ แล้วเอาสาหร่ายนี่นี่นี่
อ่า
โอ้โหใจเย็นใจเย็นเอาสาหร่ายรอสาหร่าย
โอ้โห
โอเคครับ
สาหร่าย แต่ลิ้นไว้แลบลิ้นมา
โอเคแลบลิ้นยาวๆวับ
วับโอ้ ยโอ้เก่งเก่งเก่ง
ปลาแซลมอนเหมือนเดิมนะ
แค่วิธีกินมันแตกต่างไปเฉย
โอเคครับ
อันนี้อ้าว น้ำพริกมันปู
อู้
น้ำพริกมันปู
น้ำพริกมันปู
ก็ไม่ใช่กระปู น้ำพริกมันปู กระปุกละหนึ่งร้อยบาท
โอเคครับ
ปูให้คุณผู้ชมดู
อืม เนี่ยมัน
มันปูล้วนๆนี่อร่อยเหมือนกัน
มันปู เหมือนเหมือนมันปู
เหมือนมันปู อ้าว
ต้องกินกับข้าว
อ้าวกินกับข้าวกินกับข้าว อ้าวตักน้ำพริกมันปูมา คลุกลงไปในข้าว ไป อือหือ
เหมือนอะไร
มาแบบนี้ คลุกลงไปแบบนี้เลย นี่เป็นข้าวคลุกน้ำพริกมันปู
อ่า
นี่ โอ้โหไม่พอใช่ไหมตักเข้าไปอีก ช่ำๆเลยนี่ ช่ำๆเลยอ้าวคุณผู้ชมดู น้ำพริกมันปูบางเอเชิญยิ้มคลุกกับข้าวญี่ปุ่นแบบนี้
โอ้อร่อย
อ้าว อุสตะ หนึ่งคำช่ำๆ ช่ำๆเลยคุณผู้ชมไปบิสมิลลาห์
อร่อย
ไปป้อน
อ่า อ่าป้อนตากล้อง ป้อนตากล้อง
ร้อน
กินเองกินเอง
ก็ได้ติดตามบานยิ้มเทมเอมานานแล้ว
บางเอเชิญยิ้ม
บาง
เอออ่าพูดไป
ก็ติดตามเนี่ยติดติดตามมานานแล้วเหมือนกันแต่ก็
อืม ยังไม่เคยเจอกัน
เคยเจอแต่เคย
ไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุยกัน
อ่าวันนี้เป็นวันแรกที่ได้คุยกัน
ก็ วันนี้
เหมือนเป็นวันแรก
ที่ เป็นวันแรกที่เราได้มาคุยกัน
คุยกันอ่ารู้สึกดีใจมาก
ครับ รู้สึกดีใจมาก แล้วก็
อ่า ถ้าอยากเจอบางเออีก
ถ้าเออถ้าอยากเจอมาต้องไปไหน
อาทิตย์หน้าเจอกันที่โลตัสอำเภอเมืองสงขลา
อ่า
อ่าใกล้บ้านไหมอุตัยกูบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
ปัตตานีเข้าไป
อยู่ปัตตานีอินชาอัลลอฮ์ถ้าแบบว่าเจองานไหนที่อยู่ใกล้ๆบ้านอุสตาเจกู
ครับ
มาได้เลยมาได้เลย
มาได้เลยนะครับ
นะไปเจอกัน
อาทิตย์หน้านะอยู่ที่
อาทิตย์โลตัสสงขลา สิบเก้าถึงยี่สิบสอง โลตัสสงขลาวันนี้ฝากขอบคุณชาวนราธิวาสนะครับขอบคุณทุกๆคนที่มาในงานออกซิเจนนราธิวาส
ครับ
ขอบคุณที่มาร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของงาน Big Event ในหน้าประวัติศาสตร์จังหวัดนราธิวาสที่เคยจัดงานมาว่างานนี้คนเยอะที่สุด นะฮะเป็นงานที่คนไม่เฝ้าบ้านอ่ะทิ้งบ้านมาเลย
ใช่ แล้ว
เจอกันในออกซิเจนครั้งถัดไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากจากร้านบางเอเชิญยิ้มครับอัสสลามุอะลัยกุม